ดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมนะครับ ICON ครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft เนาะ Minecraft ก็เป็นเกมที่ผม เล่นมานานแล้วนะ ก็เพิ่งได้กลับมาเล่นอีกทีเนาะ ก็จะมาเล่นโซโล่นะ ก็เล่นคนเดียวนะ แต่ก่อนผมเล่นกับเพื่อนนะ ก็นานมากแล้วครับ ตั้งแต่ยังเด็กเลย ผมก็ได้ทำการ พิมพ์คำสั่ง keep inventory ไปแล้วเนาะ ก็คือตายของไม่ตกนั่นเองนะ คือ ผมก็อยากเล่นแบบตายของตกนะครับ แต่ว่า ผมเพิ่งกลับมาเล่นแล้วก็ ผม บอกเลยนะครับว่าการตายของตกนี่มันเป็นอะไรที่แบบเล่นยากมากนะ เหมือนจะง่ายนะครับ แต่ว่ายากมาก คุณหาของได้แบบ ไปนรกทีก็ เรียบร้อยจบ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ก็เลย เล่นแบบว่า ตายของไม่ตกไปก่อนนะ แล้วค่อย กลับไปเล่นแบบตายของตกเนาะ ก็ถือว่าท้าทายเนาะสำหรับตายของตกเนาะ วันนี้ผมก็ต้องหาหินนะ ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าผมจะจบเกมได้เร็วแค่ไหน แล้วก็ไม่ได้เล่นนานมากครับ แล้วก็ไม่เคยเล่นจบเลยเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เนาะ ผมก็เล่น Minecraft ไม่ได้เก่งมากหรอก ถ้าทุกคนล่ะครับ ชอบเล่น Minecraft กันหรือเปล่า แต่ก่อนก็น่าจะเล่นกันทุกคนนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะดังเนาะ แต่ก็นะ ด้วยยุคสมัยเนาะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันก็น่าเล่นขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่ามันปรับโน่นปรับนี่มานะ ผมจะทิ้งต้นนี้เลยนะ มันสูงอะ ผมไม่อยากเสียไม้ผมไหนดีนะ ข้างหน้าอะไร สวรรค์หน้าเหรอ อุ๊ย เราได้ที่นอนแล้วครับทุกคน คืนแรกเราก็คงจะอยู่ได้สบายๆนะ ผมจะเข้าป่าดีกว่านะ ทะเลทรายมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ไม่อยากไป แล้วก็ไปตัดไม้ด้วย สักพักก็คงขุดลงดินนะ <laughs> ตามสมุดเนาะ ก็ Minecraft ช่วงนี้ก็ราคาค่อนข้างถูกนะครับ ประมาณ 70 กว่าบาท ก็ แนะนำให้ทุกคนซื้อเก็บไว้ก็ดีนะครับ เผื่ออยากเล่นชิวๆเนาะ ไม่แบบ เล่นแต่เกมแบบจริงจัง RV Free Fire อะไรต่างๆนะครับ เบื่อๆก็มาเล่น Minecraft ได้ครับ มันก็เล่นสบายๆดีครับ แล้วก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ พูดถึงไม่ได้แพง แต่ก่อนนะผมเติม ตังโทรศัพท์ไม่เป็นนะ เติมเกมไม่เป็น ผมก็เลยไม่ได้เล่น Minecraft ภาคแท้เนาะ ก็จะเล่นภาคเถื่อน แต่พอโตมันก็มีตังค์แล้วก็มีความรู้นะครับ ว่ามันต้องเติมยังไงเนาะ เอาจริงมันก็ไม่ได้เติมยากหรอกครับ แค่ตอนเด็กมันไม่รู้เฉยๆนะ แล้วทุกคนเคยท้อกับการเล่น Minecraft หรือเปล่า แบบว่า หาของมาโคตรฟูอย่างเงี้ย แล้วก็ตายนะ ผมเป็นบ่อยมาก <laughs> แล้วตายคือของหายแล้วครับทุกคน โคตรจะแย่อะผมบอกเลย ผมเศร้ามาก แต่ก่อนนะ ผมจะขุดลงดินเนาะ เฮ้ยเจอฐานเลย ถือว่าดวงดีมากครับ ถ้าฐานอย่างนี้เราก็คาบทอดได้นะ ผมก็จะขุดถ่านก่อนเนาะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่ได้ซักผ้าเลย ผมต้องไปซักที่นอน <laughs> แล้วก็ต้องไปตากผ้าด้วย ก็ จะเป็นคลิปสั้นๆนะเนาะ โอเค position ก็ค่อนข้างได้แล้ว โอเคนะ แล้วก็ โอ้อะไรวะ โอเค แล้วก็คราฟเตียง ทุกคนผมจะสอนเรื่องพิกัดด้วยก็ได้นะครับ เผื่อบางคนเพิ่งเข้ามาเล่น Minecraft ใหม่ๆเนาะ คือพอเราเข้าเกมมาใช่ไหม เข้ามาอย่างนี้นะ แล้วแบบเราไม่รู้เรื่องอะไรครับ เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนาะ เราจะกลับไปทางไหน เราต้องเดินไปทางไหน ถ้าเราเดินไปทางนี้แล้วเราจะกลับบ้านเราจะกลับยังไงนะ มันมีวิธีนะครับ คือ การเปิด นี่ครับ เปิดวันได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเปิดพิกัดเนาะ ส่วนอันนี้เป็นเปิดวัน นี่ครับ วันนี้ก็ยังวันศูนย์อยู่เนาะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ไปไหน มันก็จะดำเนินการหาเหล็กเลยเนาะ เป้าหมายคลิปนี้ก็คงจะเป็นหาเพชรนะครับ แต่ก็อาจจะยากอยู่นะ <laughs> เราจะลองดูนะ ไม่ค่อยมีฐานเลย เดี๋ยวครับเตาเนาะ แล้วก็ วางไว้ตรงนี้ก็ได้วะ แล้วก็จะคราฟกล่องด้วย เราต้องมีที่เก็บของ แล้วก็ต้องมีอาหารด้วย ตรงนี้แล้วกัน วันแรกๆซอมบี้มันก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็ไม่ต้องกังวลไป เหล็กจะหาได้ง่ายในชั้นอุ๊ย น้ำ โอ้สวยจัด ต้องไปต่อไม่ได้หรอกมันเป็นน้ำนะ ต้องไปขุดที่อื่น หาเหมืองก็ได้ครับ หาเหมืองแถวนี้ อยากได้ถ่านนะ ขวานมัน damage แรง ก็จะตีพวกมอนแป๊บเดียวก็ตายนะ ภารกิจวันนี้หาเหล็กก่อนละกัน ตรงนี้ไม่น่ามีน้ำนะ อาจจะต้องเปลี่ยนที่อยู่นะ มันมีน้ำเนาะเราแบบไปต่อไม่ได้นะ โอ้ยเจอฐานนี้แล้วสวย ฐานนี้สำคัญมากแล้วผมบอกเลย เพราะว่า เราต้องใช้ทั้งเกมครับ ต้องใช้เผาอาหารต้องใช้เผาเหล็กต้องใช้เผาแร่ ต้องใช้ทำทอสเพื่อที่จะลงเหมืองนะครับ ใช้โคตรเยอะ โอ้แล้วเยอะด้วยนะ สวยจัด ผมก็จะคราฟโทษนะ เหล็กมันจะหาง่ายชั้น16ภารกิจวันนี้เจอเหล็กก็ ประสบความสำเร็จแล้วครับ ผมมีเรื่องต้องไปทำเนาะ คลิปก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆผมว่าขุดอย่างนี้แม่งหาไม่เจอหรอก แผนต้องเปลี่ยนแผนใหม่เป็นการหาเหมือง น่าจะเจอไวกว่า เดี๋ยวนี้เหมืองไม้ค้ามันหาจากบนพื้นได้นะครับแล้วก็ มันจะเป็นรูอะเหมืองไม้ครับมัน จะว่าไงเนี่ยมันเป็นโพรงอะ เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะเดินโง่ๆก็เจออย่างนี้เหรอ เหี้ยละ ตรงนี้ก็เอาทำฟาร์มซอมบี้ได้นะ name tag ไม่จำเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าได้ยายมากับอานก็ work กันนะ ถังด้วยเฮ้ย work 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 งั้นเราก็มาทำบ้านแถวนี้ดีกว่า ทางนี้มือเต๋อๆผมต้องเอ้ย แล้วกูลงมายังไงวะเนี่ย หาที่อื่นนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นฟาร์ม EXP ก็เจอโคตรตื้นอ่ะถือว่าดวงดีนะ เจอฟักทองด้วย เจอถ่านอีกแล้วครับทุกคน ได้เวลแล้วโอ้โหขุดถ่านแบบ โคตรจะดีมีประโยชน์อีก Creeper อุ้ย เราสู้แม่งไม่ได้ <laughs> ไม่มีอาวุธอะ โอเค ผมต้องคราฟดาบแล้วก็ pickaxe นะ เมื่อกี้น่าจะเป็นเหมืองใหญ่นะครับ ผมว่าผมจะสำรวจยาวๆเลยจนกว่าจะเจอเหล็กเนาะ จะค่ำละ ต้องนอนก่อนนะ อ๋อครับเกินไม่เป็นไรเอาไว้เผื่อ มันอยู่ทางไหนวะน่าจะทางนี้นะ เนี่ยครับทุกคนเห็น ตรงมุมซ้ายไหมครับ มันคือพิกัดเนาะ มันจะมีเลขบอกนะครับว่าเราถึงไหนแล้วถ้าเราแบบไปเจอที่แปลกๆมาเราก็สามารถแคปดูเลขนะครับ แล้วก็เดินให้มันตรงนะครับเพื่อที่จะไปถึงที่ที่เราต้องการเนาะ ก็ถือเป็นการแบบ เหมือนเดินหา ของต่างๆเจอเหล็กแล้ว สวย อุ้ย โชคดีนะครับที่เราตายของไม่ตก เนี่ยทุกคนช่วยเยอะมากเลยนะตายของไม่ตก เย้ mission complete อู้ เยอะอยู่นะ ตรงนี้ก็มีเหล็ก เย้ ก็จะเผาเหล็กตรงนี้เลยเนาะ มา4ชิ้นก็ครับเป็น pickaxe พอดีนะ pickaxe กับโล่หุ้ย เปิดมาก็โหดเลย ได้แล้วครับ pickaxe เหล็ก pickaxe เหล็กนี่ดีมากครับ เพราะว่ามันสามารถขุดได้ทุกอย่าง คือแบบ pickaxe หินใช่ไหมครับ บางทีมันก็ ขุดไม่ได้นะครับบางอย่างนะครับ ถ้าแบบ เหล็กถ้าเป็นหินไม่สามารถขุดได้แล้ว มันจะไม่ drop ไปเลยเนาะซึ่งมันแย่มากครับ ก็เลยจำเป็นต้องมี pickaxe หินเนาะ นี่ วันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ได้ achievement เหล็กแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ